สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องMaaNa Plants นะคะ วันนี้มะนามาขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าทำไมมะนาถึงมาทำช่องMaaNa Plants นะคะ มีแนวคิดยังไง แล้วก็มีอะไรทำไมถึงได้มาทำช่องนี้ ถึงได้เกิดช่องนี้ขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือว่ามะนาเนี่ยมีชื่อว่าฮุสนานะคะ ฮุสนาก็คือเป็นชื่อของคนอิสลามเนาะ แล้วก็ทำไมถึงเรียกแทนตัวเองว่ามะนา ก็คือว่ามะในคำของอิสลามก็จะแปลว่าแม่ใช่ไหม แล้วประเด็นคือตัวเองเนี่ยมีลูกทั้งหมด 5 คน 5 คนในที่นี้ก็คือว่าเป็นลูกของตัวเองเนี่ย1คน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหลาน แต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยทุกคนแม่แม่ป้าป้าน้านาทุกคนเนี่ยจะไม่มีว่าเป็นป้าเป็นน้าเป็นอะไรนะคะ เราก็จะเรียกทุกคนแทนตัวว่าแม่ เพราะฉะนั้นมะนาก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเลยทีเดียว ดังนั้นก็เลยขอเรียกแทนตัวเองว่ามะนานะจ๊ะ มะนาทำงานประจำนะคะ ทำงานประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ แล้วเป็นคนที่รักต้นไม้ด้วย เป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก เป็นคนที่แบบเห็นต้นไม้แล้วเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะค่ะ เวลาเรากลับมาบ้านแล้วเราเจอต้นไม้เนาะ เราก็จะมีความสุขกับมันใช่ปะ หลายๆคนที่รู้จักก็จะรู้ว่ามะนาเป็นคนที่ ปลูกต้นอะไรก็จะแบบดีรอดปลอดภัยดูแลแล้วแบบคือมาอยู่ในมือก็คือทุกคนก็จะวางใจว่าอยู่กับในมือมะนาเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้เนี่ยก็คือจะเจริญเติบโตงอกงามอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วมะนาอยากจะบอกทุกคนนะคะ ในการปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็คือการปรับ mindset อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า mindset ไหม mindset ก็คือกระบวนการทางความคิดของเรานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเงิน การทำงานอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับ mindset ทั้งนั้นเลย รวมถึงต้นไม้ด้วยนะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราปรับ mindset ในเรื่องของการปลูกต้นไม้แล้วเนี่ย เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่ปลูกต้นไม้ยังไงก็โต ยังไงก็งาม ยังไงก็รอดแน่ๆนะจ๊ะ คือถ้า mindset ของเราเราคิดแค่ว่าปลูกยังไงก็ตาย ฉันปลูกอะไรก็ตาย ฉันปลูกอะไรก็ไม่รอด เชื่อได้เลยว่ามันก็จะเป็นไปตามความคิดของเรานั่นแหละ เพื่อนๆก็ปลูกอะไรไม่รอดไปอย่างที่เราคิดนะ ส่วนมะนาเองเนี่ยเวลาปลูกต้นไม้หรือว่าหยิบต้นอะไรมาปลูกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มะนาคิดเลยอย่างแรกก็คือว่า ฉันจะต้องปลูกต้นนี้แล้วรอด ฉันดูแลมันเป็นอย่างดี แล้วก็ที่สำคัญมันจะเจริญเติบโตและพร้อมที่จะเติบโตแล้วก็สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ด้วย อันนี้เป็น mindset ของมานานะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าต้นไม้ที่มะนามีโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้มาจากการซื้อเลยนะ ส่วนใหญ่มันมาจากการแบ่งปันจาก เพื่อนๆ จากญาติพี่น้อง แล้วก็เอาง่ายๆเลยก็คือไปขอเขานั่นแหละ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า คือเราชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ซึ่งการทำงาน ออฟฟิศทุกคนก็รู้อยู่ดีว่าถ้าเราอยู่ในเวลาทำงานมันก็จะไม่มีเวลาที่จะไปคิดเรื่องอื่นๆใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นพอเวลาเรามีเวลาวันหยุดปุ๊บ บางทีเราก็จะไปบ้านเพื่อนบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องอะไรแบบเนี้ย พอเราไปปุ๊บเราก็จะไปเจอต้นไม้ที่บ้านเราไม่มีอ่ะ พอบ้านเราไม่มีเราไปเห็นใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็แตกกิ่งก้านสาขาพร้อมที่จะ แบ่งปันให้กับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ ก็คิดแทนเขาเลยว่าเดี๋ยวฉันจะเอาต้นไม้เนี้ยมาดูแล ด้วย ดูแลแทนด้วยนะอะไรประมาณแบบนี้ ก็เลยขอเลยจ้ะ ขอแบ่งปันจนตอนนี้ต้นไม้ที่มีรายล้อมอยู่รอบบ้านเนี่ย ก็จะเป็นต้นไม้ที่ได้จากการ ขอมาโดยเสียส่วนใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหม ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรแคระใช่ปะ คือเรื่องเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วนะมะนาไปบ้านพี่สาวมาใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นต้นเนี้ยมันเลื้อยอยู่ข้างรั้วบ้านเขาอะเลื้อยแบบว่าไม่มีความแบบ คือเขาก็คงเลี้ยงไปเรื่อยอะไม่ได้แบบว่าสนใจดูแลใช่ปะ เราก็เลยไปจัดการขอแบ่งปันมาเลยจ้า ก็เลยได้มานี่เลย 3 ต้น แต่ว่ายังไม่มีเวลาไง ได้มาวันอาทิตย์ใช่ปะ พอวันจันทร์เราก็ต้องไปทำงาน ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เราก็ศึกษามันก่อนว่าต้นลิ้นมังกรแคะเนี่ยมันสามารถปลูกและอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมอะไรบ้าง สิ่งที่รู้มาก็คือว่ามันสามารถอยู่ในน้ำได้ เพราะฉะนั้นมันก็เอาต้น ลิ้นมังกรแคะเนี่ยแช่น้ำไว้ ก่อน เมื่อ ผ่านไป1สัปดาห์เรามีเวลาเราก็จะมาทำการปลูกมัน ซึ่งอันนี้ก็ผ่านไป1สัปดาห์แล้ว เดี๋ยววันนี้มะนาก็จะเอาเขาอะลง ดินปลูกแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามะนาเป็นคนที่ ชอบพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆชอบไหม เป็นพวกเซรามิกอะค่ะ เป็นถ้วย เป็นกระเบื้องเซรามิกที่ เป็นงานญี่ปุ่นอะเป็นของญี่ปุ่นของเกาหลีที่เขาจะขายกันทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 20 30 40 บาทอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญเป็นคนที่ชอบ ตอนนั้นก็จะเป็นคนก็คือจะชอบสะสมนั่นแหละ ก็จะซื้อจะเก็บมาจนตอนเนี้ยมันก็ จะเต็มบ้านแล้วเนี่ย ประเภทพวกนี้มันก็จะเป็นคล้ายกระถาง เราก็จะมาทำเป็นกระถางใส่ต้นไม้ได้ใช่ไหม อันเนี้ยคือบังเอิญก็ชอบไง แล้วก็มีเยอะมากเลย หลายแบบมากเลย เนี่ยค่ะ คือมันเป็นคนชอบสะสมของพวกนี้ด้วยไง พอสะสมแล้วปุ๊บ ก็เลยคิดว่าจะเอาเขาเนี่ยมาใส่ต้นไม้ใช่ไหม ซึ่งจริงๆก็ทำอยู่แล้วแหละ เราก็จะมีที่เราใส่เอาไว้ นี่ อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไม่เสียตังค์นะ เขาเรียกว่าต้น มันก็เป็นประเภทเดียวกับเนี่ยค่ะ ลิ้นมังกรแคะเนี่ยแหละ มันจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นซามูไรนะ ต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลย เพราะว่าได้มาฟรีจ้า ทำไมถึงได้มาฟรีก็คือว่า ไปเดินตลาดต้นไม้ที่บางใหญ่อะค่ะ ไปเดินที่ตลาดต้นไม้วัดพระเงินใช่ไหม ก็เลยได้ต้นนี้มา พอได้ต้นนี้มาก็ได้มาโดยได้มาฟรี เพราะว่าน้องที่ไปด้วยกันอ่ะ เขาก็ซื้อนู่นนี่นั่นหลายต้นใช่ป่ะร้านเนี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยต้นนี้เขาก็เลยแถมมา พอแถมมาก็เลยกลายเป็นว่า เธอมีแล้วฉันขอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ต้นนี้มา มันก็จะมาใส่เนี้ยค่ะ เป็นกระถางที่เมื่อกี้บอกเพื่อนๆเป็นกระถางเซรามิกที่สะสมไว้แล้วก็เจาะรู เราก็จะมาเจาะรูข้างใต้ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะมาเจาะรู แล้วก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ เก๋เนาะ ชอบอะ อันนี้ก็เป็นที่มาของช่องนี้นะคะ เพื่อที่คือมะนาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราอะใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาหน่อย แล้วเราก็รู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบอะไร เป็นลักษณะนิสัยยังไง ดูแลเขายังไง บอกได้เลยว่าการเลี้ยงต้นไม้ไม่ใช่เรื่องยากเลย และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องซื้อก็มีได้จ้า ทุกคนก็ได้รู้จักมะนากันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาก็ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนติดตามรับชมมะนาจนจบนะ เดี๋ยวตอนช่วงปิดคลิปนะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆไปดูต้นไม้ที่มะนามี ไว้ แล้วก็ในส่วนของถ้วยที่มะนาเอามาใส่เนี่ย ถ้วยเซรามิกที่มะนาเอามาใส่ต้นไม้ที่มะนาได้มาฟรีเนี่ยแหละ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยต้นไม้ที่มะนาปลูก ต้นไม้ที่มะนากับถ้วยที่มะนาสะสมไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาด้วยนะ สำหรับคลิปหน้านะคะมะนาจะไปลงดีเทลในเรื่องของต้นไม้แต่ละประเภทแล้วนะว่าในแต่ละประเภทที่มะนามีอยู่แล้วก็มะนาสะสมไว้นั้นเนี่ย มันมีต้นไม้อะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการดูแลที่แบบว่าสไตล์คนทำงานอะดูแลกันง่าย ๆ เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงแล้วกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้รับเตือนในการรับชมคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีครับ